สวัสดีครับเพื่อนๆชาวตามประสา Channel ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำความรู้จักกับบอนสบู่เหล็กนะครับผม หรือว่าหลายๆ คนอาจจะเข้าใจแล้วก็เรียกว่าเป็นบอนก้านดำนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ผมจะมาบอกว่าลักษณะพิเศษของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ เขาเรียกว่า บอนสบู่เหล็กนะครับผม หรือว่าบอนดำสบู่เหล็กก็ได้นะครับผมลักษณะของลำต้นนะครับลำก้านของบอนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นก้านสีดำแบบนี้นะครับ เป็นก้านสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะของใบจะค่อนข้างที่จะหนานะครับ แล้วก็มีลายก้านที่ชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะครับผมบริเวณนี้เขาเรียกว่าเป็นเงี้ยงลูกศรนะครับ ผมที่เราจะเห็นได้ชัดใบของเขาค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์ที่สวยงามนะครับ นี่แล้วก็อันนี้คือด้านหน้าใบนะครับ ความกว้างก็จะประมาณ 15-20 เซนนะครับผมส่วนความสูงของ บอนสบู่เหล็กนี้นะครับ จะสูงได้ประมาณ 2 เมตร หรือเกินกว่าก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมแล้วก็ขึ้นอยู่กับดินบริเวณที่เขาขึ้นด้วยนะครับ บริเวณหลังใบนะครับผมหลังใบจะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ ก้านของเขานะครับ ลายก้านลายดอกนี้จะชัดเจนมากนะครับ สวยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมเขาจะออกก้านนี้คือจะออกสลับกันมาวนก็คือเป็นตระกูลบอนทั่วไปนะครับผมที่เขาออกก้านแบบนี้นะครับ ในส่วนของการขยายพันธุ์ของเขานะครับ การขยายพันธุ์เขาจะมีทั้งการแตกหนอและการตัดไหลนะครับ ลักษณะของไหลเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆไหลเขาจะไม่ยาวนะครับ ถ้าเป็นบอนสบู่เหล็ก ไหลจะสั้นๆ แล้วก็อยู่ออกบริเวณรอบๆกอนี้เป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดินแล้วก็สภาพแวดล้อมแล้วก็แร่ธาตุที่เราได้ให้เขาไปหรือบริเวณที่เขาเกิดนะครับ นี่ อันนี้การงอกของใบเขาขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ต้นนี้คือผมแยกออกมาจากหน่อนะครับ อันนี้ผมแยกหน่อออกมาจากกระถางใหญ่นะครับ อันนี้ผมแยกหน่อออกมาจากกระถางใหญ่แล้วก็มาปลูกลงดิน อันนี้คือลงดินนะครับ แต่ว่าสภาพดินตรงนี้คือจะเป็นค่อนข้างเป็นทรายนะครับ โดย ส่วนมากนะครับ บอนสบู่เหล็กนี้นะครับ ผมสภาพดินที่เขาชอบก็คือเป็นดินที่ร่วนนะครับ ไม่ชอบดินน้ำขังมากนะครับ เขาชอบดินที่ระบายน้ำค่อนข้างที่จะดี แต่ไม่ชอบดินแห้งนะครับ ในส่วนของสภาพอากาศนะครับ เขาชอบเป็นถ้าเกิดเป็นตระกูลบอนตัวนี้นะครับ น้องบอนสบู่ เหล็กตัวนี้นะครับ ผมจะชอบ แดดนะครับ ผมเป็นแดดครึ่งวันหรือทั้งวันได้เลยนะครับ แล้วก็มีสรรพคุณเป็นไม้ เขาเรียกว่าเป็นไม้มงคลนะครับ ผมมีสรรพคุณเรื่อง ความคงกระพันนะครับผมความคงกระพันชาตรีนะครับแต่ ถ้าเกิดเราไม่รู้จักเนาะถ้าเป็นผมนะตัวผมเองนะผมก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆทานนะครับแต่ถ้าปลูกเพื่อความสวยงาม ปลูกเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อนๆสามารถปลูกได้เลยนะครับ นี่ เนี่ยแหละครับอันนี้ผมเพิ่งลงไปประมาณเกือบ2เดือนนะครับแต่ดินค่อนข้างที่จะเป็นกรวดนะครับต้องใช้การปรุงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมได้หวังว่าอนาคตน้องเขาจะโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็แตกหน่อแตกลายมากกว่านี้นะครับ เนี่ยแหละครับสำหรับบอนสบู่เหล็กนะครับผมบอนหรือบอนดำสบู่เหล็กที่เราเรียกกันหลายคนอาจจะ มีปลูกแต่ว่ายังไม่รู้จักชื่อนะครับผมอันนี้เรียกว่าบอนสบู่เหล็กหรือว่าบอนดำสบู่เหล็กก็ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็ได้ทำความรู้จักกับบอนสบู่เหล็กไปแล้วนะครับถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบต้นไม้นะครับหรือว่าใครที่ชื่นชอบคลิปที่ผมนำเสนอไปก็ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามประสา Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องขอตัวไปแล้วสวัสดีครับ
Sorry ass DJ.